หอม
อิหยัง
หอมสแตงเอียง
เออ มึงถาเบิ่งหน้า ใครมาบีบแกเล่นแถวนี้วะ
เฮ้ย
เอามันเป็นหยัง
มึงวีวอวีวออีหยังนี่ เขามาหาพ่อหาแม่ เออ
โอ้ย มองนี่บ่
โอ้ย เร็ว
เอาหมดละ
เอา
เอา โอ้ย แนวนี้มันใส่บ่ได้อะ เอาตำรวจเหรอ อ๋อ แต่งเพลงอะไรไว้ไอ้บ้า
Fuck you.
เอเมตีเตตีเตเซตีมีบ่ ตีเตตีเซเซตี มันเป็นหยัง
โอ้ยเนาะ ก็คือ
ทำไมเขาต้องวีวอวีวอนะ อ๋อ นี่ไง เสื้อผ้า
ถามเลย
เออ เขาหอมหูแล้วว่าสิแต่งใส่ มันจะบ่มีหยังรบกวนเฮา
ก็มีแต่เสียง
แม่น เอ เซ เซ
โอ้ เร็วๆ อยากแต่งเอง
เซตี เซตี
แต่งเอง หลิวสแต่งเอง
ดูดีดูดีดำดำ วิ สิ่งของผู้ชาย ปาบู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  ผมเห็นว่ามันมีหมวกอิหยังวะ
หมวก โอ้ย จะแต่งเอง
แต่เขาเห็นคนใส่หมวกเนี่ย แต่เขาบ่เอาอันนี้
เออ
ไง ตัวสีเขียวนี่ห้ามเปลี่ยนเด้อ ห้ามเปลี่ยนเด็ดขาด เพราะวันนี้เราจะมาเป็นกบ
ผมเอาแต่สีเขียว นู่นก็กบ นี่ก็กบ เอ้า บอกว่ามันสามารถเรียกสองอันได้
เรียกอะ เรียกอะไรอะ
เลือก
เอาสองอัน
เลือกได้ทุกอันเลยอะ
ได้ หูยู น่ะ
เอาธีมเขียวแล้วก็ธีมกบ เมื่อไหร่จะได้แต่งเนี่ย
อย่างน้อยก็เท่อยู่ อุ๊ย หอมแต่งให้เท่อยู่ได้ เดี๋ยวหอมสิมาแต่งคู่ไหนได้บ่
เออ
ห้ามเปลี่ยนนะ
โอ้ย
ห้ามเปลี่ยนก็เดี๋ยวหอมสิบอกว่าให้เปลี่ยนได้แต่รอบนี้เดี๋ยวหอมสิแต่งคู่ไหนเฮาสิเป็นหมู่กัน
โอ้ ย
แถมเทือนนำเด้อ
เออ
รถธีมของเฮา ธีมของเฮาก็คือ ร
โอ้
ถสีดำ เจ็ดบดเร็วอยู่ได้
โอ้ย